นุ่งโจงกระเบนหักคอไก่สไตล์ไชบมหา กับผ้ามัดหมี่ลายนาคโคมใหญ่ ทอห้าตะกอเม็ดพริกไทย หน้ากว้าง หนึ่ง เมตร ยาว สี่ เมตร